สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับท่านผู้ที่กำลังติดตามช่องของ kumpeemakhos อยู่ณขณะนี้นะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาดูแต้มแปลกๆที่รับหมาก กองโจรเดินก่อนนะครับ เราจะใช้หมาก กองโจรเดินหลัง รับกองโจรเดินก่อนในทรงแปลกๆหวังว่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับเผื่อเอาไปลองเล่นดูนะครับ สนุกสนานนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไร ขึ้นมาเลยครับ กองโจรเดินก่อนลักษณะการขึ้นของเขาก็จะประมาณนี้ พอขึ้นถึงตรงนี้ทรง5แต้มแล้วเราก็พุ่งขึ้นไปเป็นมาตรฐาน อย่างนี้นะครับเขาก็จะฉีกออกมา เราก็ไปนะครับ เขาฉีกออกมาเราก็ไป เขาก็จะขึ้นมานี่เราก็ไปนะครับออกไปทรงนี้นะครับ จะเป็นทรงญี่ปุ่มก่อนนะครับจะก่อตัวเป็นทรงญี่ปุ่มแล้วเราก็ฉีกออกไป ทีนี้เขาก็จะบางทีเขาบางคนก็จะขึ้นมานี่นะครับ พอเราไปนี่เขาก็จะปิดเพื่อเป็นรูปโจร แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะขึ้นเป็นทรงโจรมาเลยทรงโจรมาเลย เราก็ขึ้นไปนี่เสร็จแล้วเขาก็เสริมตัวนี้ขึ้นมานะครับ หลังจากนี้เราก็จะต่อตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 แยกนะจะพยายามจะอธิบายให้ดูให้เข้าใจง่ายๆนะครับอาจจะไม่ครบทุกแยกนะครับเอาแยกนี้ก่อน10 23ไป19ก่อนถ้ามานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่นะครับ ถ้าเขาพุ่งขึ้นมาอีกเลยอีกต่อหนึ่งเราก็ไปเสียบเลยนี่ พุ่งขึ้นไป มาแรกนี้ไม่ได้นะครับเพราะเราจะกินตัวนี้นะครับเขาจะเสียเปรียบ เขาก็ต้องปิดก่อนปิดให้เรากินเข้าไปแล้วก็ค่อยต่อ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไป เขาก็มานะครับ แล้วก็ขึ้นไป เขาไม่มีตัวไปเขาก็ต้องมาตัวนี้นะครับเราก็เบียดก่อนเบียดให้เขาเข้ามานี่ต่อนะครับต่อไว้ เขาก็จะขึ้นมาเพราะว่าตัวนี้มันช้าแล้วตัวนี้มัน กำลังหมากมันหมดแล้วเหลือตัวนี้ตัวเดียวก็เข้ากินฟรีเลย นะครับเขาก็จะเข้ากิน2แล้วก็เลื่อนหมากขึ้นไป ลักษณะนี้ก็ชนะนะครับตัวนี้ <coughs> ทีนี้ย้อนมาตรงจังหวะที่ เขาขึ้นมาเมื่อกี้เขาขึ้นมาต่อเนื่องมาตรงนี้เขาก็เลยเสียเปรียบรูปนี้ไปเนาะ อันนี้สมมุติว่าเขาดันหมากขึ้นมาตัวนี้นะครับ ดันหมากขึ้นมาตัวนี้เราก็ ขึ้นไปปิดตัวนี้ไว้นะครับขึ้นไปปิดไว้ เขาก็จะ ขึ้นมาเสียบมาอย่างนี้แล้วก็ปิดนะครับ ตัวนี้ออกไม่ได้เพราะว่าจะโดนกินข้างหลังนะครับก็ต้องออกหมากนี้แล้วก็ขึ้นไป ออกหมากนี้ <coughs> เราก็ขึ้นไปนี่ ออกมานี่แล้วก็ขึ้นไปนะครับเป็นการปิดรูปกันเฉยๆ ทีนี้เขาออกไม่ได้เขาก็ต้องออกตัวนี้พอออกตัวนี้ปุ๊บก็โดน รูปนี้นะครับ ทีนี้เขาจะโดนกินอีกตัวหนึ่งเขาก็ไม่ยอมเขาก็ไปแล้วก็ตามมากินตัวนี้นะครับ เขาก็ลงมานี่ เขากิน2แล้วก็ปิด เขาก็จะแย่2กะว่าให้เรากินไปทางนู้นจะได้กินไปนี่นะครับ แต่เราไม่ต้องกินไปทางนั้นนะครับ เรากินไปทางนี้ เขาก็กินเสริมมานี่แล้วก็ปิดเกมตัวนี้เลย ต่อไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะแพ้เราไปนะครับมาก็เยอะกว่ากันเยอะเลยแหละ5-2 5-3 เลย รูปนี้ก็จะแพ้เราไปนะครับในชุดแรก <coughs> ย้อนมาตรงต่อนะครับพอต่อเสร็จปุ๊บ เมื่อกี้ไปนี่เนาะทีนี้เข้ากินก็ปิดนะครับ ปิดก็เลยขึ้นมานี่เราก็ขึ้นมา ถ้าเขาขึ้นมานี่ให้ต่ออย่างนี้เลยให้ล่มนะครับล่มไป ยิงยาวไปเลยนะครับเขาก็จะขึ้นมานี่กะให้เราเข้านี่แต่เราไม่ต้องเข้า เขาก็จะมานี่เราก็ดึงเกมยาวมานี่ ต่อไม่ได้เพราะว่าจะกินลงไปนู่นนะครับ ทีนี้ก็จะมีอยู่2จังหวะคือต่อกลับมานี่เอาต่อก่อน <coughs> ต่อก็มาไล่ไล่ก็ปิด เข้ามานี่ก็ปิด ออกไม่ได้ก็ต้องออกตัวนี้พอออกตัวนี้ปุ๊บก็ปิดตัวนี้นะครับ นี่ก็ต่อไม่ได้ก็โดน2นี่ก็โดนกินฟรีนะครับ โดนกินฟรี ถ้าเรากินไปทางนี้เขาจะต่อฮอต เขาจะต่อฮอตได้นะครับเขาจะฆ่าฮอตเราได้ เราจะต้องกินไปทางนี้ให้เขากินตกมานี่ แล้วเราก็มานี่นะครับ ถ้าเขาอยากเข้าฮอตเขาก็ต้องเส้นอย่างนี้แล้วเข้าฮอต แล้วเราก็ดึงยาวนะครับ เพราะเราเป็นฮอตอยู่แล้วนะครับโอเคตัวนี้นะครับ เมื่อกี้ เราเข้าไปนี่เนาะ เข้ามานี่แล้วเราไปนี่เมื่อกี้นี่ต่อ ทีนี้ถ้าไม่ต่อแล้วถ้าไม่ต่อก็มาดักทางไว้ เขาก็จะขึ้นมานี่แล้วก็ไป ขึ้นมานี่ไม่ได้ก็ต้องมานี่พอมานี่ปุ๊บก็ ลงมานี่นะครับเขาก็จะทำอย่างนี้ แล้วต่อเราเพื่อเปิดทางเบี้ยออกมาแล้วก็เข้าฮอตเฉยๆเลยสวยงาม อันนี้ก็จะแพ้เราไปถึงจะทำอย่างนี้ได้ก็ช่างเขาไม่เป็นไร เขาก็โดนกินอยู่ดีๆนะครับโอเค นี่ก็จะแพ้เราไป สองแยกหลักๆแล้วเนาะเอาทีนี้ <coughs> เมื่อกี้นี้ เอาขึ้นมานี่แล้วปิดแล้วมานี่แล้วเราไปนี่เมื่อกี้เข้ามานี่แล้วเขาโดนร่มเนาะ ทีนี้ถ้าสมมติว่ามานี่แล้วก็เข้ามาปิดตัวนี้นะครับปิดไป เขาก็จะขึ้นมานี่ เราก็ไปนี่มันก็จะไปคล้ายกับรูปชุดแรกนะครับ แล้วก็ขึ้นไปเข้ามานี่ปุ๊บเราก็ปิด ทีนี้สมมุติว่าเขาไม่มานี่ถ้าเข้ามานี่เขาก็โดนลูกนี้นะเหมือนชุดแรกเลย อันนี้ก็จะไม่พูดถึงทีนี้สมมุติว่าเขาทำอย่างนี้ <coughs> เขาทำแล้วเขาโดน กินมาทีนี้ <coughs> เราก็ ทีนี้เราก็เข้า ตานี้นะครับเขาก็จะมานี่เราก็จับกินสอง จับกินสอง ทีนี้เขาก็ไม่มีทางไปยังไงก็เสียสองอยู่แล้วเข้านี่ก็ตายคืน ข้างนี้เข้านี่ปุ๊บเราก็กินนี่เสร็จแล้วเขาก็จะกินกลับมานี่เขาก็จะ ตายอยู่แล้วนะครับทีนี้ก็ต้องเข้านี่ เข้านี่ปุ๊บ ตัวนี้ก็จะมาฆ่าฮอตนะครับ ตัวนี้ก็จะมาฆ่าฮอตเราก็โดนฆ่าฮอตอยู่ดีอันนี้ก็ตายอยู่แล้วนะครับ นี่ก็ไม่ทันหรือ ถ้าเขามานี่ ถ้าเขามาเข้ากินนี่ปุ๊บ <coughs> เราก็กินด้วยแค่นั้นเองนะครับ กินด้วยนี่ก็ชนะแล้วเดี๋ยวย้อนหมากดูนะครับ สมมติว่าเขาตัดตัวนี้เนาะตัดตัวนี้ปุ๊บกินมานี่ เราเข้ากิน ตัวนี้นะครับเข้ากินตัวนี้ ถ้าเข้ามานี่เราก็เข้านี่ก็เป็นอย่างที่ว่าที่บอกเมื่อกี้นี้แต่ถ้าสมมุติว่าเข้ามานี่นะครับ เข้ามานี่เราก็กินฟรีเฉยๆนะครับกินฟรี กินฟรีได้เลยเขาเข้านี่ไม่ได้เขาเข้านี่เขาก็ต้องเข้านี่นะครับ เขาก็ต้องเข้านี่เขาโดนฟรีนะครับสุดท้ายก็ต้อง รีบออกมาเพราะ <coughs> โอเคนะกินสองสุดท้ายก็ต้องรีบออกมาเพราะไม่งั้นจะโดนถ้าอยู่เฉยๆอย่างนี้ ก็จะโดนตัวนี้ ถ้าเดินอย่างนี้ก็จะโดนตัวนี้ฆ่านะครับ ก็ต้องรีบ เอาออกมา พอออกมาปุ๊บเราก็ให้กินอย่างนี้เลยนะครับ1 2 3อันนี้ก็ดักทางหมดแล้ว นี่ก็เรียบร้อยนะครับโอเค สำหรับตัวที่เขา เส้นตัวนี้เนาะ <coughs> แล้วเรา เขาก็กินกลับมาแล้วก็เข้าฮอตตามนี้ เขาเดินตัวอื่นได้ไหมก็ไม่ได้นี่ก็โดนฟรีนี่ก็โดนฟรีอันนี้ก็โดนนี่ก็โดนนะครับโอเคนะครับ ทีนี้ อันนี้มาหมดแล้วเนาะสองแยกนี้ ทีนี้มาตั้งต้นตัวนี้ใหม่ อันนี้มาแล้วอันนี้ก็มาแล้วทีนี้เหลือตัวนี้นะครับเหลือตัวนี้เราก็พุ่งขึ้นไปเลยนะครับ ก็เข้ามานี่ครับมานี่แค่นั้นแหละครับตัวนี้ก็ไป ถ้าออกมานี่ก็โดนนี่ เรียบร้อยนะครับ ออกมานี่ก็โดนนี่เรียบร้อยเขาก็ต้อง เข้ามานี่นะครับพอเข้ามานี่ปุ๊บเราจะต่ออย่างนี้ไม่ได้เพราะเราจะโดนกินสอง โดนกินสองลูกนี้นะครับ1 2เราจะทำงี้ไม่ได้ เราจะต้องเส้นตัวนี้ก่อน แล้วต่อตัวนี้นะครับตัวนี้จะได้พุ่งขึ้นไปเขาก็เบียด ไป ไปนะครับ โทษทีเราจะเพิ่งไปนี่เราดักทางนี้ก่อน ทีนี้เขาก็จะมานี่ เราก็ไปมานี่ เราก็ไปมานี่แล้วก็ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ถ้าเข้าอย่างนี้เราจะเสียเปรียบ เราไปนี่ดีกว่าโอเคไปถ้าเขา จะเป็นการไล่หลังให้เขารีบมาเข้าฮอตนะครับ ไล่หลังมาเขารีบมาเข้าฮอตพอเข้ามาปุ๊บให้เราเปิดออก ให้เขารีบเข้าฮอตเพราะงั้นครับเพราะงั้นเขาจะโดนกินอย่างนี้ก็โดนกินสองเขาก็ต้องเข้าฮอต พอเข้าฮอตปุ๊บก็โดนนี่นะครับ1 2ต่อไม่ได้นะครับต่อเราจะกินไปทางนี้ นะครับ หลังจากที่เรา <coughs> เปิดให้กินตัวนี้นะครับเข้ามานี่ เราไปนี่ เข้ามานี่เราดักเข้ามานี่เราไปเข้ามานี่เราเข้านี่นะครับพอมานี่ปุ๊บก็โดน ตัวนี้ ทีนี้ อีกตัวหนึ่ง มานี่ปุ๊บ <coughs> ทีนี้ เมื่อกี้เขาเข้ามานี่เนาะแล้วเราไปนี่ แล้วเข้ามานี่ไม่ได้แล้วเข้ามานี่ก็โดนจังหวะนี้ไปแล้ว ทีนี้ เขาไม่ออกมานี่เข้ามานี่นะครับ เข้ามานี่เราก็ ไปนี่นะครับเราก็ไปนี่เลย เขาก็จะเข้ามาตัวนี้แล้วก็ ไปเข้ากินคนละตัวไปเลยนะครับกินแข่งกัน เราก็เปิดตัวนี้ขึ้นมาเพื่อไม่ให้เขาเข้าได้ถ้าเขาเข้าปุ๊บ เราก็ทำอย่างนี้นะครับ1 2ต่อไม่ได้นะครับตัวนี้ต่อไม่ได้ เขาต้องทำยังไง <coughs> เขาไม่มีทางเลือก เขาก็ต้อง มาตัวนี้เพื่อจะมาเล่นงานตัวนี้ออกเปิดออกนะครับ เราก็ต่อไปเลยต่อให้มันเป็นจังหวะว่าง บังคับกิน มานี่ก็โดนกิน2เพราะว่าจะโดนกินตัวนี้นะครับโดนตัวนี้กิน เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเข้าฮอตพอเข้าฮอตปุ๊บเขาก็โดน ตัวนี้นะครับ กินนี่ปุ๊บ ปุ๊บต่อก็ไม่ได้อีกนะครับเพราะเราจะกินไปทางนี้ ถ้าเขาไม่เข้าฮอตล่ะเขามีอีกจังหวะหนึ่งถ้าเขาไม่เข้าฮอต เขาไม่เข้าเลยเขากินคนละตัวอย่างนี้ปุ๊บ เราก็เข้ากินอย่างนี้เลยอันนี้ก็แพ้เราอยู่แล้วนะครับโอเค นะครับน่าจะครบถ้วน ครับประมาณ 3-4 แยกนะครับตัวหลักๆของ เอาตั้งแต่รูปแบบการขึ้นแล้วกันนะครับขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ขึ้นมาอย่างนี้พุ่งขึ้นไปเป็นโจร มา โจร มา มาอย่างนี้นะครับ ลองไปใช้ดูนะครับลองไปใช้ดูเสร็จแล้วเราคือทีเด็ดก็คือเราจะไม่ทิ้งไม่ดันตัวนี้ขึ้นไป เทคนิคนะครับไม่ใช่ทีเด็ดเทคนิคคือเราไม่ดัน2ตัวนี้เหลือมุมคู่ไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ไว้ต่อตัวนี้ แล้วก็จะเกิดแยกต่างๆเกิดขึ้นนะครับ มานี่ก็ไปนี่นะครับส่วน มานี่ก็ไปนี่นะครับโอเค <coughs> มานี่ก็ขึ้นไปนี่นะครับถ้าขึ้นไปนี่ก็เตรียมต่อโอเคนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสงสัยตรงไหนก็ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาที่ Facebook ของอำนาจวงศาได้เลยนะครับขอบคุณครับ